สวัสดีค่ะทุกคน แพรวามาแล้ว มาอีกแล้ว มาอีกแล้วจ้า แพรวามาแล้ว วันนี้มีบะหมี่ชามใหญ่เลย ไม่ได้ทำให้ดูดอกเด้อ วันนี้แพรเกียบ แพรเบื่อก๋วยเตี๋ยว เอ้ย แพรเบื่อก๋วยเตี๋ยว แพรเบื่อข้าว แพรก็เลยกินบะหมี่เนาะ อันนี้เป็นเส้นบะหมี่สดเนาะทุกคน นี่เป็นแบบนี้ เหมือนเมืองไทยแหละ แพรซื้อมาจากร้านไทย ครึ่งกิโล แพรซื้อมาไว้ประจำ เพราะว่าลูกสาวแพรเนี่ยชอบกินบะหมี่แบบนี้เนาะ ป๋าก็ชอบกิน วันไหนแพรขี้คร้านทำกับข้าว แพรก็ทำแบบเนี้ยแห้งๆ เดี๋ยวชิมให้ดูก่อนหนึ่งคำ อร่อย แพรปรุงแล้ว แพรไม่ได้ปรุงให้ดูดอก เพราะว่าแพรปรุงเดี๋ยวแพรใส่รสจัด เดี๋ยวทุกคนใส่พริกหลาย เดี๋ยวทุกคนจะบ่นแพร แล้วแพรก็ไม่ได้ทำให้ดูเด้อ เพราะว่าอะไร แพรรีบออกไปส่งมี่เนาะ ไปโรงเรียน เอ้ย ไปเรียนเต้น แพรก็เลยไม่ได้ส่ง เอ้ย ไม่ได้ทำให้ดู เพราะว่าวันนี้มันเป็นวันศุกร์ ที่ลูกสาวแพรต้องไปเรียนเต้น ลูกสาวแพรไปเรียนกิจกรรมแน่นทุกวัน แต่ปกติอะ ถ้าเป็นวันอื่นอะ ป๋าก็จะไปส่งได้ แต่ว่าวันนี้นะพอดีวันนี้มันเป็นวันศุกร์เนาะที่แพรอัดอยู่ แล้วที่นี่ป๋าน่ะเขามีงานเลี้ยงอยู่ในตัวจังหวัดเนาะ จริงๆ แพรก็ต้องไปด้วยนั่นแหละ แต่พอดีเจเดนหัวแตกไง แพรก็เลยบอกให้ป๋าไปคนเดียว เดี๋ยวแกก็คงกลับมาแหละ แกอยู่ ถ้าเมียไม่ไปด้วย แกอยู่ไม่นาน แพรก็เลยไม่ได้ทำให้ดูนั่นแหละ นี่ เส้นบะหมี่ นี่ ทำก็ทำง่ายๆ เว้ย มีอะไรเด้ง เส้นบะหมี่ คะน้า คะน้า ถั่วงอก แล้วแพรก็มีหมูแดง ทำไมมีหมูแดง ซื้อมาจากร้านไทย แล้วก็มีลูกชิ้น มีแคบหมู แค่น่ะ เอาเส้นบะหมี่เนาะไปล้างน้ำก่อนเนาะทุกคน ล้างน้ำเย็นก่อน แล้วก็ค่อยเอามาลวกน้ำร้อน แล้วก็ล้างให้แป้งมันออกเนาะ แล้วเส้นมันก็จะเหนียวนุ่ม เส้นมันก็จะไม่เละ พอลวกเสร็จแล้ว สักแป๊บดูเส้นมันใสขึ้นอ่ะ ก็เอาไปล้าง เอาไปลวกน้ำเย็น ลวกน้ำเย็นเสร็จแล้วก็ ให้เส้นมันเย็นเสร็จแล้วก็ค่อยเอาไปลงน้ำร้อนอีกประมาณ 1 นาที เสร็จแล้วก็เสร็จเลย เอาขึ้นมาแล้วก็คลุกน้ำกระเทียมเจียว เส้นมันก็จะแบบนุ่มแล้วมันก็จะไม่พันกันเนาะ แบบเหนียวนุ่มดึงๆ อ่ะ มันจะไม่เละ ชายสี่ก็ชายสี่เถอะจ้ะ เจอบะหมี่แพรวาเนี่ย หงายตึงคือกัน แพรหิว แล้วแพรก็ทำวางไว้ แล้วแพรก็ออกไปส่งมี่ ส่งลูกสาวเนาะ แล้วก็กลับมาแพรก็เอาอุ่นใส่ไมโครเวฟแล้วแพรก็กิน เดี๋ยวสักพักนึงต้องออกกลับไปรับมิมี่ อร่อยเลย ชิ้นเนื้อ จะบอกว่าบ้านแพรของกินเยอะมาก เพราะว่าแพรไปร้านไทยทีไรแพรก็เห็นนู่นเห็นนี่แพรก็ซื้อมา ในวันที่บางทีขี้เกียจทำกับข้าวเนาะ ทำแบบเนี้ยง่ายๆ แล้วก็อิ่มอร่อย ถ้าใครไม่มีหมูแดง เอาหมูต้มธรรมดาก็ได้ทุกคน อร่อยเหมือนกัน แพรชอบเหมือนกันนะ ก๋วยเตี๋ยวหมูที่ว่าตามบ้านนอกเองอะ เห็นไหม เขาจะต้มหมูในน้ำซุปใช่ไหม หมูเป็นชิ้นอะ เขาจะเอาใส่น้ำซุปลงไปเลย เสร็จแล้วเขาก็ให้มันสุก เสร็จแล้วเขาถึงจะเอาขึ้นมาหั่น มาหั่นอย่างเงี้ย อันนั้นก็อร่อย เราก็ต้มได้เหมือนกัน ต้ม ถ้าว่าไม่มีหม้อน้ำซุป แบบว่าทำหม้อน้ำซุปหม้อใหญ่ๆ ก็ต้มใส่เกลือให้รสดี แล้วก็เอาหมูลงไปต้ม ต้มสุกแล้วก็ทิ้งไว้ให้เย็นจักหน่อยแล้วก็มาหั่น เพราะว่าถ้าหั่นร้อนๆ เดี๋ยวมันจะไม่สวย มันจะแตก พอดีป๋ามีงานเลี้ยงวันนี้เนี่ย จริงๆ อะแพลนน่ะแพรต้องไปด้วยแหละ แต่ก็ดีเป็นโชคดีของแพรที่แพรไม่ต้องไป เพราะว่า แพรก็ไม่ต้องแต่งตัว แพรคร้าน เหนื่อย เดี๋ยววันนี้ก็เดี๋ยวไปรับมิมี่กลับมาแล้วก็อาบน้ำแล้วก็ ขออนุญาต จะ ถอนจักนิดอะ คลายเครียด อาทิตย์นี้รู้สึกว่าจะหนักหน่วงเหลือเกิน ทั้งรถชนประตูบ้าน ประตูรั่วน่ะ ปกติน่ะ แพรน่ะ ถอยน่ะ แพรจะดูก่อนทุกครั้ง แต่ว่ามาวันนั่นแหละ แพรน่ะ เหมือนเป็นอะไรไม่รู้ ถอยยาวเลย ปกติแพรจะเดินไปเปิดประตูรั่ว ดู แล้วแพรถึงจะเดินไปเอากระเป๋าไปใส่รถ ไปลงรถใช่ไหม เอากระเป๋าไปใส่รถ แล้วแพรถึงจะถอยออกมา แต่ว่าวันนั้นน่ะ จักเป็นยังไง เบลอๆ แล้วทีนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังว่านาที ตอนที่พี่เลี้ยง โทรไปบอกว่าลูกชาย ล้มอะ หัวแตกอะ เขาก็แบบว่าเขาพูดเหมือนเขากลัวเราอะ เขาโทรหาแพร เขาโทรหาป๋าไม่ได้ เพราะว่า ป๋าน่ะ ติดประชุมอยู่ในเมืองหลวง อยู่ในตัวเมืองบราซิลน่ะ เมื่อวานเนี่ยป๋าแกประชุมอยู่ตอนบ่าย แกก็อยู่หมดวันอยู่บ้านนะ แล้วแกก็อยู่ร้านหมดวัน เออ ใช่ แกไปร้านเนาะ ที่นี่เมื่อวานนี่ เออ วันพฤหัส แต่ว่าทุกคนก็คงจะได้ดูคลิปอาจจะอีก 2-3 วันนั่นแหละเด้อ นั่นแหละ ไอ้นั่น วันพฤหัส ป๋าแกไปประชุม แกก็ขับรถออกบ้านตอนบ่าย แล้วแกก็ ไป แล้วทีนี้พอไปถึงอะ เวลาแกประชุมน่ะ แกจะไม่มีใครโทรหาแกได้เลย มีแต่แพรคนเดียวที่โทรได้ ก็เลยเป็นอันว่า พี่เลี้ยงเขาพยายามโทรหาแล้วก็โทรไม่ติด เขาก็เลยโทรหาแพร แต่ว่าป๋าน่ะ เป็นอะไรที่กำชับเลยนะว่าถ้ามีลูกมีอุบัติเหตุมีอะไร ไม่ต้องโทรหาแพร เพราะว่าแพรจะช็อก แล้วแพรก็จะแบบ สมองแพรไปหมดเลย แล้วก็เป็นอย่างที่คาดไว้เมื่อวานนี่คือ เดี๋ยวขอกินอีกคำหนึ่งก่อน เขารู้แล้วแหละว่าแพรเนี่ยต้องตกใจมาก พี่เลี้ยงอะ เพราะว่าพี่เลี้ยงเขารู้ว่าแพรเป็นคน ช็อก ถ้าเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับลูก จะไม่ได้เลยแพรเนี่ย เขาก็พยายามพูดอ้อมๆ เนาะ แบบว่า เออ เจเดนน่ะ เขาไม่ค่อยโอเคอะไรอย่างงี้เนาะ แพรก็ เขาเป็นอะไร เขาไม่สบายเหรอ เดี๋ยวฉันจะไปรับลูกอะไรเงี้ย เขาทำไมเขาไม่สบายเหรอ หรืออะไรเงี้ย เขาก็บอกว่าไม่ใช่ว่ะ แพรคิดไปเลย เขายังไม่ตอบแพรเลยนะ แต่แพรน่ะ สมองแพรไปแล้วตอนนั้น เพราะว่าปกติถ้าไม่มีอะไรจริงๆ พี่เลี้ยงเขาจะไม่โทรหาแพร หรือไม่โทรหาป๋า ก็คือถึงเวลารับก็คือไปรับ นั่นแหละ ก็เลยตกใจแล้ว รู้เลยว่าต้องมีอะไรเกิดขึ้นกับลูกแน่นอน แพรก็ถามว่า ลูกฉันอยู่ไหนตอนเนี้ย เขาก็บอกว่า อีกคนนึงอ่ะ พาไปหา คือเขาจะมีอยู่สองคนเนาะ ที่เขาอยู่ด้วยกันอ่ะ ที่เขาดูเจเดนเนาะ อีกคนนึงเขาบอกชื่อไปนั่นแหละว่าเขาชื่อนั่น เออ คนนี้น่ะ พาไปหาหมออะไรเงี้ย แพรก็บอกว่า อยู่ไหนนี่ ฉันจะไป ตอนฉันจะไปรับลูก แต่ว่าตอนนั้นแพรแบบว่า ตาแพรแดงหมดแล้ว คือแพรรู้เลย ฉันจะต้องไปเจอลูกฉันที่ไหนอะไรเงี้ย เนี่ย ไปหาหมอ ไปหาหมอเนี่ย เธอไปอยู่นั่น ไปหาอยู่ที่กับหมอเลยก็ได้อะไรเงี้ย แพรก็บอกได้ อีก 10 นาทีฉันไปถึง พอไปวางสายปุ๊บ แพรก็เดินไปเลย เจ้านายมองหน้าแพร แพรทำงานอยู่นะ เจ้านายมองตาม แล้วแพรก็ยกมือ คือรู้กันว่าแพรไม่โอเค เพราะว่าเจ้านายนี่จะเป็นคนที่รู้จักนิสัยแพรมากว่า ถ้าตอนที่แพรไม่โอเค จะเห็นหน้าแพรเลยว่า เขาจะรู้เลย เขาเห็นหน้าตาแพรแบบว่า แววตาสีหน้าเปลี่ยนไปอะไรเงี้ย คือแพรพูดไม่ได้ ถ้าพูดได้ แพรพูดเมื่อวานแพรร้อง แพรร้องเลย ก็เลยยกมือให้เขา แล้วแพรก็เดินออกไปเลย แล้วเขียวน่ะ จะเล่าให้ฟังว่าประทับใจในตัวเพื่อนคนนี้มากเลยนะ เมื่อวาน วันที่ลูกเกิดอุบัติเหตุเนาะ เขียวนี่ พอได้ยินเสียง เพราะว่าเขียวจะนั่งอยู่ไม่ไกลมากจากแพร ห่างกันประมาณ 5 เมตร 10 เมตรเนี่ย เราไปรับโทรศัพท์ แล้วมันได้ยินเสียงแล้วว่าเสียงแพรเปลี่ยนแล้วอะไรเงี้ย มันก็หันมามอง ทีนี้พอแพรวางสายแพรลุกขึ้น มันก็วิ่งตามแพรเลย แบบว่า แล้วมันก็ถามว่าเป็นไรแพร เป็นไรอะไรเงี้ย แพรก็พูดกับเขียวสองคำว่า เจเดนล้ม หัวฟาดพื้น อยู่โรงพยาบาล ไปหาหมอหรืออะไรนี่แหละ แพรจำไม่ได้ประมาณนั้น แล้วสมองแพรไปหมดเลย ตอนนั้นแพรพูดอะไรไม่รู้เรื่องแล้ว แล้วทีนี้ก็ไปขับรถ เขียวเป็นคนบอกนายว่า ลูกชายแพรเกิดอุบัติเหตุอะไรเงี้ย นายก็บอกโอเค โอเค เขาคือนายแพรไม่เคยว่า บางทีทำงานอยู่ มีธุระ เดี๋ยวไปแป๊บหนึ่ง 15 นาที ครึ่งชั่วโมง 2 ชั่วโมง แล้วก็กลับมาทำงาน นี่คือระบบที่แพรทำงานอยู่ คือเหมือนระบบครอบครัว แพรไม่ต้องตอกบัตรเข้าตอกบัตรออกเหมือนคนอื่น ที่คนอื่นถามแพรว่า แล้วลูกเต้าใครดูแล คือถ้ามันมีอะไรที่ฉุกเฉินแบบเนี้ย แพรสามารถสแตนบาย แพรสามารถมาหาลูกได้ตลอดเวลาไง คือไม่มีใครห้ามแพรได้ เพราะว่าแพรไม่ได้ทำงานอยู่ในโรงงานเนาะ แพรทำงานอยู่ในร้าน มันเหมือนร้านขายส่งดอกไม้อะ แล้วมันก็จะแบบ เหมือนร้านค้า แต่ว่าเขาไม่ได้มานั่งต้องให้เราตอกบัตรเข้าบัตรออก ก็คือเวลาเลิกก็คือ 5 โมงเย็น แต่ว่าร้านอะปิดทุ่มหนึ่งนะ แต่ว่าหลังจากนั้นเจ้านายเขาก็อยู่เองใช่ไหมล่ะ แล้วเลิกงาน 5 โมงเย็น แต่บางวันแพรก็ทำโอถึง 6 โมงอะไรเงี้ย เขาเปิดร้าน 7 โมงเช้า แต่แพรก็เข้างาน 8 โมงเนาะ แต่ว่าระหว่างวันอะ ถ้าแพรมีธุระอะไรเงี้ย แพรก็สามารถไปได้ตลอดเวลา วันไหนแพรมีธุระ จะไปธนาคาร จะไปอำเภอ แพรก็แค่โทรบอกเขาว่า วันนี้ฉันไปไม่ได้ หรือว่าวันนี้ฉันต้องไปทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ย ถึงกี่โมงกี่โมง แพรก็เลยไม่ค่อยมีปัญหากับเรื่องงานไง เพราะว่าแพรอยากไปไหนแพรก็ไปได้ตามสบาย แต่ว่าเวลางานยุ่งๆ ก็คือก็ต้องเข้าใจเขา แต่เขารู้จักแพรว่านิสัยแพรเป็นยังไงไง เรื่องของเรื่อง นั่นแหละ เล่าต่อ พอขึ้นรถได้ เขียวก็มาด้วยเนาะ เดี๋ยวกูอยู่กับมึง เขียวก็บอก ขับรถผิดเลน จากที่ปกติอ่ะ เอ็งจะต้องขับอยู่ฝั่งซ้ายใช่ไหม เออ เอ็งจะต้องขับอยู่ฝั่งขวา เออ ขวามือ แพรก็ไปขับอีกฝั่งหนึ่ง แล้วทีนี้ก็มีรถกำลังจะสวนมา แพรก็ขับยาวเลยนะ คือแพรสมองแพรไปหมดแล้วตอนนั้น แบบว่าแพรไม่โอเคเลย แพรห่วงลูกมาก ใจแพรคิดไปทั่วเลยว่าลูก เพราะว่าครูเขาบอกว่าเลือดอะ คนที่พี่เลี้ยงอะ เขาบอกว่า แล้วมันเป็นเวลาแบบ 4 โมงกว่า ประมาณ 4 โมงกว่านะ เมื่อวาน โรงเรียนมัน คือโรงเรียนอยู่นี่เขาเลิก 3 โมงครึ่งเนาะ แล้วหลังจากนั้นอ่ะ เจเดนก็ต้องไปอยู่กับพี่เลี้ยง แล้วทีนี้คือเขาอะโทรมาบอกว่าแล้วเลือดแบบว่ามีเลือดเต็มหัวเลยอะไรเงี้ย แพรคิดไปทั่วเลยตอนนั้นอะ แล้วแพรก็ขับรถผิดเลน แพรก็พยายามหายใจลึกๆนะ ตอนนั้นคือแบบว่า โอ้โห ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว ส่วนเขียวบอกว่าแพ้ แต่ดีนะที่มีเขียวอยู่ด้วยวันนั้น ไม่งั้นแพรหลุดหนักกว่านี้ หมดแล้วทุกคน กินไปคุยไป แพรเป็นอย่างนี้แหละ ถ้ามีอะไรเข้ามาให้แพรตกใจน่ะ แพรควบคุมสติไม่อยู่ เป็นคนอย่างนี้ เป็นคนที่ตกจริตไปทุกอย่าง กลัว แพรกินหมดเลยทุกคน นี่แหละแพรก็มาเล่าให้ฟังนะที่แพรตกใจ ขอให้หมดเคราะห์หมดโศกไปเลยเนาะ อย่าให้มีอะไรมาก้ำกายแพรอีกเด้อปีนี้ รถชนสองรอบอะ ลูกก็มาหัวแตกอีก หมดเลยเด้อ ไม่มีละ เคราะห์โศกอะไรก็ไม่มีละ ขอเป็นนี่ก็มีแต่โชคดี โอเคทุกคน จะกินหมดละ ก็จะไปแล้วเด้อ ก๋วยเตี๋ยวบะหมี่หมูแดงฉบับคนไกลบ้านเนาะ ถ้าแพรแบบว่ามีอารมณ์มากๆ กว่านี้แพรจะทำเกี๊ยวใส่ได้นะ แต่วันนี้แพรไม่ได้มีอารมณ์ขนาดนั้นไง <laughs> แพรก็เลยไม่ได้ทำเนาะ โอเคทุกคน คลิปนี้ใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แพรหนึ่งนะจ๊ะ ใครไม่ชอบก็ผ่านไปเนาะ ไม่เป็นไรเนาะ โอเคทุกคน งั้นก็ขอลาไปก่อนแค่เท่านี้นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ